โอเคพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว จับเวลาหรือยังคะ
กี่นาที 3
3 นาทีเหมือนเดิมค่ะจับเวลาไปโอเค
เพิ่มเป็นคนเรียนหนังสือเก่งไหม
ชื่อเริ่มมุกแต่ว่า
นิดนึง
อ๋อ
ประมาณ5-6 ทุ่มนี่แพมทำอะไร
อ้าวกินมาม่า
กินมาม่า กินข้าว
5-6 ทุ่มเนี่ยนะ
เฮ้ย เอ้าตอน
เธอไปนอนตอนไหน
อาบน้ำ
อาบน้ำ5 ทุ่มนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอนอนกี่โมง
แมนแมนแมนนอนตี 1ตี 2
ตี 2ตี 3
ตี 2ตี 3ป้า
ถ้าไปโรงเรียน
ตื่นมา
เขาไม่รัก
ก็ 6 ทุ่ม
แล้วถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนล่ะนอนกี่โมง
ตี 2ตี 3 เศร้า
เช้า เช้า ตี 1ตี 2 ค่ะ
หนูก็คุยกับเขาอยู่ก็คุยกับเขาตอนนั้นอยู่
อ๋อตี 1 ตี 2 เหรอคะหนูเหมือนกันโอ้ตายแล้วกิจกรรมที่หนูชอบทำที่สุดที่อยู่บ้านทำอะไร
อะไรล่ะ
ทำอะไรหนึ่งสองสาม
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ การที่พวกเรามาโรงเรียนเนี่ยมาทำไม
มาเล่นโทรศัพท์
เป็นคำตอบที่ถูกต้องมาก โอ้
ครูคะครูว่า
ค่ะ
ใครน่ารักที่สุด
ในห้องเราเหรอ
ค่ะ
ในห้องเราน่ารักสุดเหรอ
กอชกอช
แล้วใคร
เออ
เก่ง
อุ้ยตอบยากนะเยอะเยอะ
อ๋อ
เออเยอะเยอะ
แล้วเว
ครูให้เราบอกครับอ๋อ
ลาครูตื่นเช้าใครทำอาหารให้ครูกิน
บีบโคตรยากอ่ะบีบแล้วบีบแล้ว
ไม่รับประทานค่ะ
ไม่เชื่อ
ตอนเช้าไม่รับประทานอาหาร
ครูไม่ปวดท้องเหรอคะ
แมนยูตีมานั่งกิน่เข่าว
ไม
แพมตื่นเช้าปุ๊บแพมทำอะไร ตื่นแบบตื่นเลยปื้มปุ๊บแบบอยากทำอะไรต่อ เล่นโทรศัพท์
ไอ้เจ้านี่นอนต่อนะ
เออ
ไม่เหมือนกันเหรอไม่นอนต่อเหรอนอนต่อป่ะ
อู้นอนตัวกับชิโทรศัพท์เลื่อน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 
เออใช่ เออ
คิดไม่ออกอย่ามากัดจะได้ซื้อ
อีก1 นาที
เออครูว่าครูจะเปิดสอนพิเศษอะเรียนป่ะ
โน
ใจลอย นิดนึงน่ะเป็นนักเรียนมาโรงเรียนมาทำไม
มาเล่นโทรศัพท์
โอ้ยอ่ะระหว่างบ้านกับโรงเรียนหนูชอบอาหารที่ไหนมากที่สุด
บ้าน
โรงเรียน ต่อเลยต่อเลยโอ้แล้วหนูล่ะของหนูอ่ะโรงเรียนกับบ้าน
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่เวลา
แล้วแต่เวลาเอ้ยแต่ว่าถ้ามีที่โรงเรียนน่ะมีปูผัดผงกะหรี่นะที่บ้านมีป่ะแม่ทำงานบ้านให้แม่ทำงานบ้านให้ไหม
เสียบเลย
แม่ก็ซื้อมาบ้าง
ซื้อมาบ้างอ๋อส่วนมากอาหารทำเองหรือยังไง
เดี๋ยวบอกเขาซื้อ
บางเวลา
แม่กลับบ้านกี่โมงแม่กลับบ้านกี่โมง
ประมาณ5 โมง
เหรอ
รู้แล้ว
รู้แล้วอ่ะเราเด้อ
เออ
กัดเราจากไหนจะกัดเราไหน
มาเชิญค่ะ17วิเชิญมา
บีบแล้วให้กูนี้
กูไม่ตั้งแต่ละ
เอาแม่หมดเวลา
อัน
อัน นอนหลับบ่สมุนเนี่ย นอนหลับบ่
Yes
มันรู้แล้ว
หมดเวลาค่ะเอาคำบนหัวค่ะหนูคำว่าอะไร
บ้าน
นั่น
2 คะแนน
นอน
นั่น
2 คะแนน
ถูก หนึ่งสองสาม
อย่า ดี
ห้า
เออ
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
กิน
โอ้
ใช่
ใครใคร ครูมันกัดยากอ่ะ